ไม่ได้เจอกับแฟนนานมาปีหนึ่งค่ะแฟนติดทหารพอตอนแฟนกลับมาปุ๊บปล่อยน้ำเข้านาปั๊บมีน้ำสีเหลืองตกใจมากเกิดจากอะไรคะ
โอ้เกิดจากหลายสาเหตุเลยค่ะอันดับแรกเลยคือต้องเข้าใจก่อนว่าช่องของน้ำลูกอ๊อดเนี่ยกับช่องของฉี่เนี่ยเป็นทางเดียวกัน
อา อืม อืม
ดังนั้นอ่ะเวลาที่มันไหลออกมาอาจจะมีฉี่ตกค้างปะปนมาได้ก็อาจจะเจอสีเหลืองได้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ค่ะ
อา อ๋ออ้าวแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
ข้อที่2ค่ะไม่ได้ปล่อยน้ำก็คือลูกอ๊อดอะไรต่างๆคือเก็บมานานเกินไป
อ๋อ อา
ถ้าเก็บนานมากเกินไปก็ไม่ดีอาจจะมีการเปลี่ยนสีดังนั้นเนี่ยเวลาที่น้ำลูกอ๊อดหลั่งออกมาก็อาจจะมีสีที่เข้มขึ้นหรือเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองได้
อ๋อเพราะมันเก่าเนาะเหมือนอะไรเก่ามันก็บูดเป็นเรื่องปกติ
ถูกต้องค่ะ3ค่ะคือเรื่องของการกินอาหารคือบางคนที่กินพวกอาหารที่มีกำมะถันสูงเช่นกระเทียมหัวหอมหรือว่าพวกวิตามินบีมากๆเนี่ยทำให้สีของน้ำปัสสาวะเนี่ยสีเข้มขึ้นได้ดังนั้นน้ำลูกอ๊อดก็เหมือนกันเวลามันถูกขับออกมาก็จะมีโอกาสที่จะเจอสีเหลืองเข้มขึ้นได้
นะคะ อ๋อ
4ค่ะคนที่กินน้ำน้อยก็อย่างที่เรารู้กันว่าใครที่กินน้ำน้อยอ่ะฉี่ของเราจะเป็นสีเข้มดังนั้นเนี่ยคนที่กินน้ำน้อยน้ำลูกอ๊อดก็จะเป็นสีเหลืองเข้มได้เหมือนกันต่อมาค่ะก็คือคนที่มีโรคค่ะเช่นมีภาวะติดเชื้อในร่างกายเช่นต่อมลูกหมากอักเสบหรือว่าภาวะหนองในเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะกระทบต่อสีของน้ำลูกอ๊อดได้
อืม อืม อ๋อ อืม เคยเจอเลยในตัวเองก็เหมือนกันจำได้ว่าตอนนั้นเป็นหนองในแล้วคือออกมาเป็นสีเหลืองแบบนี้เลยอาอันนี้ต้องระวัง
อาจจะมีด้วยความที่อาจจะมีเชื้ออยู่ข้างในเป็นหนองก็อาจจะปะปนออกมาได้ทำให้น้ำลูกอ๊อดเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองเข้มได้
อือๆๆ อ๋ออามีอะไรอีกครับ
และสุดท้ายค่ะคนที่เป็นภาวะดีซ่านอะไรเงี้ยก็อย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่าคนที่มีภาวะเนี้ยจะมีสารสีเหลืองในร่างกายค่อนข้างเยอะดังนั้นโอกาสที่จะมีน้ำลูกอ๊อดมีสารสีเหลืองปะปนออกมาก็มีมากขึ้นค่ะ
อืมๆ ก็ลองไปสังเกตดูนะครับถ้าไม่มั่นใจก็ไปตรวจกับคุณหมอดีที่สุดนะครับว่าเขาเป็นหนองในหรือเปล่านะ